อันนี้หักปะ
น้องพึ่งทำอะไรอยู่เนี่ยฮะดูอะไร
อ้าวพี่ปัน <laughs> สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดี
โอ้ยตกใจหมดเลยไม่ได้เจอมาไงเนี่ยโอ้โห
เอาก็คิดถึงนะดิ
หนูก็คิดถึงเหมือนกันขอกอดที
อย่าดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เขา keep distancing
แหม
เราต้องระมัดระวังหน่อย
จะบอกว่าเขาแสดงให้เห็นว่าเขาคิดถึงตัวเองจริงๆ <laughs> ว่าแต่นะคะน้ำพึ่งว่ารอทักทายคุณผู้ชมกันก่อนดีไหมคะ ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับน้ำพึ่งแล้วก็พี่ปั่นนะคะ ในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะ โอ้ยนี่ไม่ได้เจอพี่ปั่นนานมากๆเลยนะคะ ว่าแต่พี่ปั่นเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้แข็งแรงขึ้นยัง
พี่โอเคมันก็ไม่กล้ามาเยี่ยมน้องหรอก
นะคะ ค่ะ สบายดีไหมตอนนี้
สบายดีสบายดีโอ้พี่คิดก็คิดถึงเราแล้วจำได้ไหมครั้งสุดท้ายที่มาหาเราเนี่ยที่เอากระเป๋าผ้าปักมาให้เราอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่แต่ตอนนั้นมันหลายเดือนมากแล้วนะคะ และกระเป๋าผ้าปักของพี่ป่านเนี่ยนะคะ น้ำผึ้งชอบมากๆเลย ถือบ่อยมากเลยละค่ะ เอ๊ะ มาจากไหนเอ่ย
จากเชียงราย
เหรอคะโอ้พี่เป็นคนที่ชอบพวกอะไรปักๆอย่างเงี้ยละค่ะ
โอ้โหเรารู้ไหม
แล้วแบบ คืออยากได้อีก
อยากได้อีกเหรอนี่
<laughs>
ถ้าน้องพึ่งอยากได้อีกเนี่ยนะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเรื่องราวที่พี่ไปถ่ายทำตอนนั้นนะเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูว่าเพราะของที่นั่นมันมีของสวยๆ
ค่ะ ถ้างั้นเราไปดูจากที่พี่ปั่นเคยไปนะคะ
ดี น้องน้ำผึ้งที่บ้านสันกองอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายมีการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุในชุมชนนะ ทำผลิตภัณฑ์ผ้าปักเรียกได้ว่าโอ้โหเขาขายดิบขายดีจนเป็นที่ต้องการของทั้งภายในและนอกประเทศเลยเรื่องของเรื่องเกิดขึ้นจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อปานิ นิธิสุธรรมรักษ์อดีตผู้จัดการโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ที่ตกงานจากเหตุการณ์นายวันวันเมื่อ 20 ปีก่อนเลย เมื่อตกงานปานิก็มาเห็นว่าในชุมชนนั้นมีการปักผ้าเป็นอาชีพอยู่แล้ว แต่ขาดซึ่งลูกเล่นและสีสัน ทำให้ขายไม่ได้ดีนักปานิจึงเริ่มชวนชาวบ้านมาปักผ้าในรูปแบบใหม่และพัฒนาผ้าปัก ให้อยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆจนกลายเป็นที่นิยมในตลาดสามารถสร้างรายได้และอาชีพให้กับตนเองและคนในชุมชนได้อย่างมหาศาลเลย
ถ้าโถนึกว่าใครป้านี้เนี่ยนะคะน้ำผึ้งรู้จักค่ะ
ก็ใช่นะสิ ก็น้องพึ่งไม่ว่างเนี่ยก็ให้พี่ไปทำแทนไงจำไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม อื
นี่นะนอกจากพี่จะได้รับความรู้สึกดีๆแก่บ้านนี้นะ
ม ค่ะ
พี่ยังได้อุดหนุนของแกเช่นผ้าปักอะสวยๆทั้งนั้นเลยมาตั้งหลายชิ้น
อุ้ยน้ำผึ้งก็อยากอุดหนุนป้าเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีไหมว่าเราโทรไปหาป้าแล้วเราก็จะได้ไปถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็จะได้อุดหนุนป้าเขาด้วย
ดีเลยนั่นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราโทรหาป้านี้กัน
ค่ะ อืม ดีค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
เมื่อช่วงที่แล้วนะคะพี่ปานเราได้พูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของป้านี้นะคะหรือคุณป้านิธิสุธรรมรักษ์โอ้โหเราได้ เกริ่นนำกันไปแล้วแล้วเราก็อยากจะรู้แล้วล่ะว่าตอนนี้ท่านเป็นอย่างไรบ้างเนาะ
เดี๋ยวเราวิดีโอคอลไปหาเลยดีไหม
ดีค่ะค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ค่ะ
ตอนนี้จำผมได้ป่ะครับเนี่ยที่ไปเยี่ยมที่ศูนย์
จำได้เจ้า จำได้ตอนที่มาบ้านปะนิเจ้า
เอ๊ะ
อืมโอ้พี่ปั่นไปทำสัมภาษณ์กับป้านี้มาใช่ไหม
ไปเลยไปที่ศูนย์เลย
ใช
เออ่ แต่พึ่งก็
เออ
เคยเจอป้านี้เหมือนกันป้านี้จำพึ่งได้ไหมคะตอนนั้นน่ะเราเจอกันที่ดอยฮานน้ำพึ่งตามเสด็จกรมหลวงไปอะค่ะตอนนั้นท่านไปให้กำลังใจชาวบ้าน
จำได้เจ้า
นั่นแหละอ๋อ
จำได้เจ้า
<laughs> ดีใจจังเลยป้าจำได
เจ้า
เป็นไง้บ้างครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
คุณป่านมาบ้านป้ามากินข้าวบ้านป้าอยู่
จ้าจำได้
อ๋อ ป้าทำอาหารอร่อยไหม
<laughs> ใช่ อร่อยเลยพี่ชอบอาหารพื้นบ้านอยู่แล้ว
อ๋อ
เจ้า
ด้วย
ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะป้า ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะที่ชุมชนเป็นยังไงบ้างคะ
สมาชิก ก็ลดงานลงงานปักก็ช่วงนี้จะแจกงาน นิดน้อยนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ออกไปขายที่ไหนเลย
อ๋อ
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่มาที่หมู่บ้านเราเลย
ครับในช่วงที่ โควิดระบาดเนี่ยนะฮะแสดงว่าศูนย์แต่ถ้าจะไม่มีคนมาเลยฝรั่งก็ไม่มีตอนนี้มีคนติดเชื้อเยอะไหมครับ
เจ้า คนติดเชื้อที่หมู่บ้านไม่มีแต่มี ข้างๆตำบลข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
โอ้ก็ใจหายอยู่เหมือนกันนะ
เออจะใจหายนะอยู่ข้าง
มันสามารถ
ค่ะค่ะ
กระโดดเข้ามาได้ <laughs> เมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
เออค่ะ
ในอำเภอมีเขาก็ ปิดไปที่ไหนก็ต้องตรวจ ไปที่ไหนก็ต้องสแกนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลำบากนิดนึงเข้าหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็ปิดไม่ให้เข้าเลยเพราะนั้นเวลาป้านี่ไปเอาผ้าไปแจกสมาชิก พอเข้าหมู่บ้านไม่ได้ก็เลยต้องงดไปปริยายเลยค่ะ
ในสถานการณ์ของโควิดเนี่ย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวแสดงว่าลดมากมากเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ว่าลดคือบ่มีเลยเจ้า
บ่มีเลยเหรอ
อืมโบเบเลย
ไม่มีไม่มีมา
โอ้
ไม่มีมาเลยค่ะ
ใจฝ่อเลยสิป้า
ที่บ้าน ค่ะที่บ้านป้านี่ก็ไม่มีเลยค่ะค่ะ
เออพอสถานการณ์ที่บอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยคือแบบว่าหายไปหมดเนี่ยนะคะเออ
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงคะตอนนั้นช่วงนั้นรู้สึกแบบใจหายเลยสิคะ
ใจหายค่ะเหมือนกับ เอ๊ะเราจะทำยังไงนะไม่มีใครมาเลยไม่มีอะไรเราก็ออกไปข้างนอกไม่ได้ จะเดินทางไปไหนก็เขาปิดกั้นหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมีผลกับการดำเนินชีวิตของ ชาวบ้านไหมครับ
ตอนนี้ก็เลยให้ทุกคน หันไปปลูกผักปลูกไม้ปลูกสมุนไพรแล้วก็รับจ้างทำงานที่เกี่ยวกับด้านการเกษตรอะค่ะ
อ่า
อืม
ก็ปรับตัวกันไป
ก็ยังพออยู่ได้
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเป็นบ้านนอกอะเราชีวิตเรา ให้กลับมาใช้ของกินในบ้านเราอะปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยก็พออยู่ได้ค่ะ
เรียกว่ามีผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ในการดำเนินชีวิตของเราเยอะมากไหมคะ
มี ใช่ค่ะ
เยอะไหมคะ
ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
โอ้
ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
อย่างสมมุติว่าเราจะเดินทางไปตัวเมืองเงี้ย
ครับ
ต้องดูก่อนเนี้ยค่ะว่าไปวันไหนหรือไปทำธุระ เดือนหนึ่งก็จะออกไปแค่วันเดียวก็พอเงี้ยค่ะ
ค่ะและอย่างนี้เนี่ยนะคะป้า ในเรื่องของหัตถกรรมก็คือการปักผ้าของป้าเนี่ยนะคะได้มีการขายยังไงทางไหนบ้างคะที่ป้าบอกว่าได้รายได้อะค่ะตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ มันจะมีลูกค้าบางส่วนที่เป็นลูกค้าที่กรุงเทพเขาก็โทรศัพท์มาแล้วให้ส่งไปอะค่ะแล้วก็มีบางส่วนก็จะมีโครงการของพระองค์พาก็ยังเอาไปขายให้อยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้ครับทางกลุ่มยังปักผ้าอยู่ไหมครับ
ของผู้สูงอายุจะลดลงเหลือ นิดหน่อยค่ะ
อืม
จะรับทำเฉพาะลูกค้าที่สั่งมาว่าจะเอาแบบนี้ลายนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ป้าได้ทำการตลาดทางด้านออนไลน์บ้างไหมคะ
ให้พวกเครือข่ายหรือคนอื่นเป็นคนทำค่ะ
คิดว่าถ้าเกิดขายออนไลน์มันน่าจะได้ ยอดขายเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน worldwide ใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยคนรู้จักนะคะผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นอะไรอย่าง
ใช่
เจ้า
ครับ
เงี้ยค่ะและรายได้มันก็ตรงเข้าสู่ชาวบ้านเลยตรงๆเลยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้ว
เจ้าเจ้า
วันนี้ครับแล้วอย่างนี้ลูกค้าต่างประเทศยังมีอยู่ไหมครับยังมีการสั่งของไหมครับ
ค่ะ
ต่างประเทศนี่หายไปเลยค่ะ
หายไปเลยโอ้โห
หายไป100%เลยค่ะ
อ
ก็จะเป็นลูกค้าคนไทยที่เคยซื้อบ้างแค่นั้นค่ะ
ืม
อย่างนี้ก็แสดงว่ารายได้ที่
เจ้าเจ้า
รับอยู่มันก็ลดลงแบบฮวบฮาบเลยนะครับอย่างนี้มีผลกระทบกับคนในกลุ่มเยอะไหมครับ
อ่า ปี63นี่จะค่อยๆลดลงค่ะค่อยๆลดลงเราก็ปรับตั้งแต่ปี63แล้วค่ะ
ครับ ครับ
ปรับ ไม่ซื้อวัสดุอะไรเพิ่มมากเกินไปเมื่อก่อนนี่จะซื้อไว้ให้สมาชิกแต่ปี63นี่จะลดลงเรื่อยๆ จนปี64นี่ก็คือนิ่งเลยค่ะ
วันนี้ครับแล้วอย่างนี้ยังมีการอบรมเพื่อสร้างเสริมทักษะในการปักอยู่อีกไหมครับ
ทางชุมชนกับทางเทศบาลเขาไม่ให้จัดเลยค่ะเขาไม่ให้รวมกลุ่มกันเลยค่ะ
อ๋อไม่ให้รวมกลุ่มเพราะเดี๋ยวจะติด
อ๋อ เขากลัวว่าจะติดเชื้อใช่ไหมคะ
เขาห้าม มันเป็นกระจายค่ะ
ใช่ครับครับ
อย่างที่เคยบอกว่าบางหมู่บ้านคือใช้รั้วกั้นเลยค่ะไม่ให้เข้าเลยอย่างเงี้ยค่ะห้ามรวมกลุ่มห้ามอบรม
อ๋อ
ห้ามเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ป้าใช้ซูมซูมซูมแล้วก็อบรมทางซูมได้ป้าเออทางแบบว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เนี่ยตอนนี้มันแบบนี้ได้สบายๆเลย
แต่งานปักมันต้องสอนเทคนิคใหม่เพิ่มเรื่อยๆไงคะ
อ่าอ่า
ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าป้านี่ยังหาเทคนิคอยู่ตลอดเวลานะ
ค่ะค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วป้านี้ครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วส่วนตัวป้านี้เองเนี่ย
แล้ว
อยู่ได้อย่างสบายไหมฮะ
คุณป่านเคยมาบ้านป้าแล้วคือ
ครับ
บ้านป้าคือถ้าไม่ออกไปไหนก็ยังอยู่ได้
อ
อืม
เพราะว่าบ้านเราก็ยังมีนาทำนา
ืม
อ่า
ทำสวน หน่อไม้ก็ขุดได้กินทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
อยู่แบบพอเพียงอยู่ได้ค่ะ
ตอนนี้
น่ารัก
ค่ะ
ก็คือว่าในการดูแลคนในชุมชนด้วยกันนะคะในเรื่องของอาชีพที่เราเคยทำตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
จริงเลย
ในเบื้องต้นตอนเนี้ย
อ่าส่วนมากจะ คนที่ทำเก่งหรือทำสวยก็ยังให้ทำอยู่แต่คนที่ ทำไม่สวยหรือนานๆมานี่ก็จะให้เขาปรับไปเป็นอย่างอื่น
ค่ะ
อย่างเช่นบางคนเขาอาจจะไปรับจ้างรับจ้างทั่วไปเขาก็ยังทำได้อยู่นะบ้านนอกอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ยังมีงานให้ทำ
ค่ะ
ค่ะเมื่อคราวที่แล้วลงนานี่ก็ทุกคนจะไม่ว่างเลยตอนนี้เดือนเนี้ยเริ่มเกี่ยวข้าวกันอีกแล้วค่ะก็เลยจะให้ทุกผู้คนไป
อ่า ก็ต้องเกี่ยว
เน้นรายได้ทางนู้นไปเพราะเขารายวันค่อนข้างเยอะอะค่ะรับจ้างรายวันเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วจะมีลงกระเทียมลงถั่วเหลืองกันอีกเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ไปเน้นด้านเกษตรกรรมเออ
เกษตรกรรม
เกษตรค่ะ
น้องพึ่งน่าสงสารจริงๆน้องพึ่งรู้ไหมว่าถ้าน้องพึ่งได้ไปศูนย์นะ
ค่ะ
ศูนย์ปักผ้าเนี่ยนะของป้านี้เขาเนี่ยนะ
ค่ะ อ่าฮะ
น้องพึ่งจะรู้เลยว่าสินค้าที่เขาทำเนี่ยนะ ของดีๆทั้งนั้น
คือไม่ธรรมดาใช่ไหมเออ
ไม่ธรรมดาน้องพึ่งจำได้ไหมที่พี่เอามาโชว์ให้เราดูอันนึงนั่นนะของที่ศูนย์เลย
ใช่ชอบ ชอบมากๆอยากได้อีกทำไงอะ
อ้าวอย่างนี้เราต้องไปที่ศูนย์แต่นี้เดี๋ยวจะให้ป้านี้โชว์ดูว่าเขามีอะไรบ้างตอนนี้ที่ว่างๆในตอนช่วงโควิดเนี่ยเขามีทำอะไรทำไว้เปล่า
อืม ถ้าเผื่อถูกใจพี่ซื้อให้เลยได้ไหม
ได้
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะเดี๋ยวให้ป้านี้โชว์แต่ว่าขอเบรกหน้าเนาะอ่า ค่ะ <laughs>
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายังพูดคุยกับป้านิ นิธิสุธรรมรักษ์จากกลุ่มผ้าปักด้วยมืออำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นถึงช่วงเวลาที่ป้านี่จะโชว์ผ้าให้เราได้ชมกันนะคะ มีอะไรมาโชว์บ้างคะวันนี้
เริ่มต้นจากสีสดใสก่อนนะคะ
น่า รักน่ารักน่ารัก
หนาแน่นปุ๊บเลย
เห็นไหมเห็น
ค่ะ
สีสดใส
ไหม
อ๋อเพราะนี่เป็นงานปักใช้เข็มกระด้ายปักอย่างเดียวนะคะ
อ๋ออันนี้เข็มกระด้ายปักอย่างนี้เลยเหรอคะได้สีสดขนาดนี้เลยเหรอคะโอ้โห
เป็นลายอะไรบ้างครับเนี่ยดอกไม้หรืออะไรบ้างครับ
แจ่มมาก
อันนี้เป็นทุ่งดอกไม้ค่ะ
เป็นทุ่งดอกไม้
อืม
แล้วก็ อันนี้จะเป็นผืนยาวแต่ก็เป็นลายเหมือนกันแต่ผืนยาวมาก
ค่ะค่ะ
ยาว 2 เมตร ปักประมาณ3
ค่ะ
เดือน
โอ
โอ้
้
เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้รายละเอียดอยู่ที่หางปลา
โอ้ปลากัดแฮะค่ะ
นี่เป็นตัวปลา
ประกาศ
อื
ประจีน
ค่ะ
ม
ส่วนอันนี้ จะเป็นสีเดียวเหมือนกันแต่ปักแน่นมาก
โอ้
นี่คือลายปักนะคะ
ป้านีคะแล้วอย่างนี้เนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยป้านี้ได้แบบว่ามีการพัฒนาโดยส่วนตัวนะคะระหว่างที่ รอสถานการณ์โควิดคลี่คลายเนี่ยได้คิดในเรื่องของลวดลายภาพแบบใหม่อะไรยังไงบ้างไหมคะโดยส่วนตัว
คิดค่ะ ช่วงนี้ก็จะ ฝึกย้อมสีธรรมชาติ
ฝึกย้อม
อืม
เปลี่ยนได้เป็นสีย้อมสีธรรมชาติก็จะสีสดๆจะเริ่มน้อยลงละกลายเป็นสี earth tone กลายเป็นสีเรียบๆละ
ครับผม ครับ
ค่ะ
แต่วิธีการปักอ่ะมันจะยากนิดนึงเพราะว่าถ้าใช้ฝ้ายด้ายย้อมสีธรรมชาติอ่ะเวลาปักอ่ะมันจะฝืด
อ๋
อืม
แล้วปักอ่ะมันจะช้าค่ะ
อ วันนี้
มันจะฝืดมันไม่ค่ะ
มีตัวอย่างไหมครับคนดูหน่อยมีไหมครับ
มีเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเจ้า
ได้ครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็รอได้ครับ
อันนี้เป็นด้ายที่ย้อมสีธรรมชาติ
อ๋อ
ค่ะ
อืมสีหวานเชียว
สี
นี่เป็น
ค่ะ
earth tone earth tone
ย้อมสีธรรมชาติหมดเลยค่ะสีมันจะอ่อนลงนิดนึงเงี้ยค่ะเวลาเราไปปักสีมันก็จะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออน่ารักสีมันจะ
อ่าเป็นอีก
ค่ะ
ดูเออ
โทนหนึ่ง
สีมันจะนิ่มนิ่มอีกหน่อยนึง
น่ารักไหมคะ สีธรรมชาติที่ป้าใช้เนี่ยนะคะเออมาจากอะไรบ้างคะ
ดอกอัญชันมาจากดอกดาวเรือง
อืม อัญชันดาวเรือง
เพกา ต้นโกต้นอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
สี พวกเนี้ยค่ะ มันจะมีกลุ่มมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งเขาทำ
ค่ะ
ผ้าย้อมสีธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
ก็เลยเอาเนี้ยไปให้เขาย้อมค่ะมันก็เลยจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ฮะทำไมตอนนี้อยากจะใช้รูปแบบของการย้อมสีธรรมชาติเข้ามาใช้ในการ
เจ้า
ย้อมได้นะฮะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทุกคนจะ กลับหันกลับมาดูแลเรื่องสุขภาพ
อ่า
อะไรที่เกี่ยวกับงานจากธรรมชาติผลิตจากธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลูกค้าจะสนใจดูแล้วพอป้านิมาบอกว่าป้านิทำอะไรอ่ะป้านิใช้ได้ย้อมสีธรรมชาติทุกคนแบบมีความสนใจขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
และสีที่ย้อมนี่มันตกไหมครับมันสีมันจางไหมอะไรอย่างเงี้ย
บางซักแล้วบางสีเขา ถามพวกนักวิชาการบอกเขาบอกไม่ได้ตกแต่ว่าสีออกบ้างแต่ไม่กินเนื้อผ้า
เออไม่กินเนี่ย
ค่ะ
สีธรรมชาติว่าสีธรรมชาติเวลานานๆไปอ่ะมันก็ค่อยๆสีมันจะลดลง
อ่า
อ๋อ
แต่ไม่กินเนื้อผ้าค่ะ
ครับครับ
สีธรรมชาติจริงๆอ่ะจะไม่กินเนื้อผ้า
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ก็ ค่ะอย่างนี้เวลาเราจะซักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบถนอมถนอมผ้านิดนึงอย่าไปซักแรงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
เออบางทีแล้วสีมันจะหลุดง่ายไงค่ะ
ค่ะซัก ค่ะซักมือซักอะไรพวกเนี้ยพอมันก็ไม่ได้เปื้อนอะไรมากเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ฮะแล้วส่วนตัวของป้านี้เองที่บ้านน่ะ ป้านี้ดูแลคุณแม่ยังไงในช่วงของโควิดนะฮะ
ช่วงโควิดคุณยาย ก็ยังนั่งปักผ้าอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมแต่ถ้าใครเข้ามาในบ้านห้ามเข้าใกล้
อืม
อ่า
แล้วก็ คนภายนอกเข้ามาห้ามเข้าใกล้คุณแม่ ถ้าเข้าใกล้คือจะต้องใส่แมส
ทางชุมชนเองเนี่ยนะคะหรือ ในมุมมองของป้านี้ตอนนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ได้มี นักท่องเที่ยวนะคะกลับมาบ้างแล้วหรือยัง
ยังค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเหรอคะ
น่าจะเป็น ค่ะ น่าจะเป็นสักกลางเดือนพฤศจิกาธันวานู่นนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาจะไปเน้นเมืองท่องเที่ยวเมืองใหญ่ๆชุมชนเล็กๆเขายังไม่กล้ารับค่ะ
ค่ะ
ตามชุมชนน่ะเขาก็ยังบางหมู่บ้านยังไม่เปิด
พอรู้ว่ายังถ้าเผื่อเกิดว่ามี ใครที่มาเยือนอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องแบบว่า ระวังกันละใช่ไหมคะประมาณนั้น
อย่างบ้านป้านิอย่างคนอื่นมาหรือพวกเจ้าหน้าที่มาตรวจงานป้านิก็ต้องไปแจ้งอสมค่ะ
ถ้าสถานการณ์ต่างๆนี่มันคลี่คลายออกไปแล้วเนี่ย
เจ้า
ปานี้อยากจะพัฒนาในส่วนของกลุ่มอย่างไรบ้างและ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอย่างไรบ้างครับ
ถ้าคลี่คลายจริงๆแหละ ป้านิก็อยากพัฒนา วิธีการปักลวดลายแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะบางครั้งความต้องการของคนมันอาจจะเปลี่ยนไปละหลังจากโควิดเนี้ยค่ะ
อืม
วันนี้คะ จากสถานการณ์โควิดที่เราได้แบบว่าเจอกันเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยได้เป็นบทเรียนอะไรที่สอนให้กับเรา
ค่ะ
บ้างไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่า จะทำให้เรารู้ถึงการดำเนินชีวิตอะ ของทุกคนนะคะเหมือนกับการจัดระเบียบชีวิตใหม่อะค่ะ
ค่ะ
จัดระเบียบ การดำเนินงานของสังคมใหม่อะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่ว่าดีกว่าค่ะ
ค่ะ
หลังจากโควิดเนี่ย การดำเนินชีวิตหรือการจัดระบบระเบียบอะน่าจะดีขึ้นน่าจะดีกว่าค่ะ
วันนี้ครับผมกับคุณน้ำผึ้งเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เจอเรื่องโควิดหรือเรื่องเหตุการณ์ร้ายๆมาเนี่ยนะฮะมันก็เป็นมันส่งผลกระทบไม่ใช่จะพวกเราผมว่าทั้งประเทศและทั่วโลกเลยนะครับ
เจ้า
ก็ยังไงผมเชื่อว่า
เจ้า
ทางส่วนของป้านี้หรือในกลุ่มของป้านี้ก็คงมีผลกระทบเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
ยังไงพวกเราขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็ที่สำคัญเนี่ยก็อยากจะให้บ้านนี้เนี่ยนะคะ
เจ้า
มีกำลังใจอย่างที่พี่ปั่นพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็อยากเสริมนิดนึงคือว่าอยากให้ทุกคนมีสตินะคะถ้าเผื่อมีสติแล้วนะเพิ่งคิดว่าทุกๆคนก็คงจะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตอันร้ายๆตรงนี้ไปได้นะคะ
เจ้า เจ้า ป้าขอขอบคุณที่ยังนึกถึงป้านะ
ค่ะ
ถึงป้าจะอยู่บ้านนอกแต่ก็ยังมีคนคิดถึงนะ
ครับ
ค่ะป้าคะป้าเมื่อกี้เนี้ยป้าก็เป็นพยานใช่ไหมว่าถ้าเผื่อเกิดชอบผืนไหนเนี่ยก็จะแบบ
เดี๋ยวไปอุดหนุน <laughs> ไปเยี่ยมหา
เดี๋ยว เอาเป็นว่านะคะเราลากันก่อนนะคะเดี๋ยวจะติดต่อป้าไปเดี๋ยวจะติดต่อป้าไปว่าจะถามว่าราคาเท่าไหร่ป้าไปดูมาให้ด้วย
เจ้า
ขอบคุณมากครับป้าครับขอบคุณนะที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณเจ้า
มีความสุขครับ
ได้ฟังป้านี้พูดแล้วเนี่ยทำให้น้ำผึ้งเนี่ยนะคะมองเห็นว่าป้านี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของคนเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่ป้านี้เจอวิกฤตอะไรก็ตามเนี่ยก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็หาโอกาสเนี่ยจากวิกฤตนั้นๆนะคะซึ่ง สมกับการที่เป็น
สมจริงๆ
คนไทยหัวใจไม่ท้อมาก
แน่นอนเลยคุณน้องน้ำผึ้ง
ๆค่ะ
คนเราเนี่ยนะถ้าไม่ท้อสักอย่างเนี่ยนะเราก็จะพร้อมที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็สร้างพลังให้กับตัวเอง
ค่ะ
พอถึงวันที่ทุกอย่างสดใสเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงเวลาที่วิกฤตที่เราผ่านมาเนี่ยมันสอนอะไรกับเราหลายอย่างมากเลย
ค่ะแต่น่าเสียดายนะคะว่าเวลาของเราในวันนี้เนี่ยมันหมดลงแล้วค่ะเอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมพบกับรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้น้ำผึ้งแล้วก็พี่ป่านก็คงจะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้